สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาเจอกันตอนดึกๆนะครับอาจจะไม่ดุเดือดมากนักนะครับ เพราะมันดึกแล้วนะครับแล้วก็ เมื่อกี้แอบดูพี่น้องเต้นกันข้างหน้าเวทีนะครับ ก็รู้สึกว่าทำไมคนพันธมิตรนี่มันกินอะไรกันเข้าไปนะครับแรงดีกันจริงๆเลยพี่น้อง นะครับพี่น้องตอนนี้มีกระแสออกมาว่าจะมีการสลายการชุมนุมนะครับ กลัวไหมครับพี่น้อง ใครจะไปกลัวใช่ไหมนะครับผ่านมาสามสิบสามวัน หนึ่งร้อยเก้าสิบสามวันเจ็ดตุลา รัฐบาลนี้นะครับเขาไม่รู้จักสิ่งหนึ่งครับพี่น้อง เขาเรียกว่าจิตใจครับพี่น้อง คนที่เขาไม่เข้าใจเรื่องจิตใจเนี่ยเขาก็จะทำแบบนี้นะครับเขาไม่เข้าใจว่าการต่อสู้นั้นเนี่ย ในสายตาของรัฐบาลอาจจะดูเป็นเรื่องน่าเบื่อน่ารำคาญในสายตาของบุคคลอื่นประชาชนที่ไม่รู้ข้อมูลก็อาจจะเป็นเรื่องที่น่าเอือมระอา แต่เขาไม่รู้หรอกครับว่าการต่อสู้เนี่ยมันมีเป้าหมายสำคัญที่สุดนะครับก็คือการปลดวางความเห็นแก่ตัวของตัวเราเองให้มากที่สุดนะครับและก็เสียสละเพื่อประเทศชาติและบุคคลอื่นให้มากที่สุด นะครับคนที่เขาไม่เข้าใจสิ่งนี้เนี่ย นะครับเขาก็จะมีพฤติกรรมที่แสดงออกมาอย่างที่เราเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตามนะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อเขาไม่เข้าใจสิ่งนี้เนี่ยผมขอเตือนทุกฝ่ายนะครับ จริงๆแล้วไม่ต้องเตือนก็ได้ แต่มันจะเป็นธรรมชาติที่จะต้องเกิดขึ้น ธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับพี่น้อง ถ้ามีการสั่งสลายการชุมนุมนะครับ ในรุ่งเช้าวันนี้นั่นไม่ใช่การสลายการชุมนุมแต่มันคือการช่วยยกระดับการชุมนุมให้มากขึ้นครับพี่น้อง การต่อสู้ของพวกเราครับ ยืนหยัดด้วยหลักสันติอหิงสาสงบและปราศจากอาวุธนั่นคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการต่อสู้ทางการเมืองครับพี่น้อง แล้วผู้มีอำนาจในบ้านในเมืองนั้นเนี่ยท่านสบายใจได้ เมื่อท่านสลายการชุมนุมแล้วรับรองครับพี่น้องพวกเราจะไม่มีอาการตกใจไปขโมยของใดๆทั้งสิ้น พวกเราจะไม่มีการตกใจไปจุดไฟแช็กจุด ถังแก๊สเผา ห้างสรรพสินค้าตั้งหัวเสงบางลำพู อย่างแน่นอนครับท่านผู้มีอำนาจทั้งหลายครับสบายใจได้ แต่สิ่งที่ท่านจะต้องรับและมันจะต้องเกิดคืออะไรครับพี่น้องทำไมผมบอกว่าการต่อสู้โดยสันติอหิงสานั้นเป็นสิ่งที่ทรงพลัง นะครับในบทเรียนทางการเมืองนั้นเนี่ยกลยุทธ์การต่อสู้ทางการเมืองเนี่ย การต่อสู้อย่างสงบอหิงสานั้นเปรียบเสมือนกีฬาชนิดหนึ่งครับ เขาเรียกว่าจิวจิตสูนะครับไอ้กีฬาชนิดนี้เนี่ยจะไม่อาศัยการบุกโจมตีแต่จะอาศัยการตั้งรับและถ่ายเทกำลังคู่ต่อสู้ นะครับเอามาเป็นกำลังของตนเอง ดังนั้นเนี่ยเมื่อเอามาใช้ทางการเมืองผมจะลองยกตัวอย่างนะครับเช่นในประเทศพม่า มีการชุมนุมโดยสันติอหิงสาโดยกระบวนการพระสงฆ์ เมื่อรัฐบาลทหารพม่าสั่งสลายการชุมนุมปุ๊บครับต่างประเทศ นะครับบุคคลที่สามจะ แปรพักมาเป็นพวกกับผู้ที่ตั้งอยู่ในความสงบทันทีนะครับนี่คือการหยิบยืมพลังจากคู่ต่อสู้แล้วสร้างแนวร่วม ผมเชื่อว่าตอนนี้ครับ ยิ่งคุณไปดับจอ ของ เอ เอส ที วี เมื่อไหร่เนี่ย นักรบหน้าจอทั้งหลายเนี่ยจะอยู่ไม่เป็นสุขแล้วครับพี่น้อง เพราะเขารู้ครับพี่น้องว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเมื่อคุณสั่งสลายการชุมนุมเมื่อไหร่ จะเป็นการยกระดับการชุมนุมทันที นะครับสลายมันก็แค่พื้นที่ตรงนี้นะครับ เราก็วิ่งหนีไปไม่ให้ตายและเราก็มารวมกันใหม่ใช่ไหมครับพี่น้อง แล้วคราวนี้พี่น้องที่นั่งอยู่ที่บ้านก็จะมารวมกับเรามากขึ้นครับพี่น้องและเราก็จะมีประเด็นใหม่ๆที่เราจะขับเคลื่อนต่อไปใช่ไหมครับพี่น้องใช่ไหมครับคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ท่านมองตรงนี้ด้วยถ้าท่านเป็นนักปราชญ์จริงนะครับ ประการต่อมาครับพี่น้องนอกจากการสลายการชุมนุม โดยความพยายามในการใช้กำลังแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยมีความพยายามในการสลายการชุมนุมโดยการสร้างการบิดเบือนต่างๆพี่น้องจำนักวิชาการ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านได้ไหมครับพี่น้อง นักวิชาการที่รับจ้าง กระทรวงต่างประเทศด้วยเงิน เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านมาทำวิจัย นะครับเรื่องเกี่ยวกับโลกไร้พรมแดนนะครับหาว่า พันธมิตรเรานั้นเป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปีโลกทุกวันนี้เขาไม่มีพรมแดนแล้วมีการไปมาหาสู่กันนะครับระหว่างประเทศต่างๆ นะครับยกตัวอย่างเช่นในสหภาพยุโรปนะครับ มีการ เดินทางของคนในสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งอย่างเสรีโดยไม่มีเรื่องพรมแดนเข้ามาเกี่ยวข้อง ฟังดูนะครับผมไปสัมผัสประสบการณ์มาก็เป็นจริงอย่างที่ท่านว่า นะครับแต่ท่านพูดไม่หมด ท่านพูดไม่หมดและท่านพยายามใช้ความจริงตรงส่วนนี้เนี่ย มาอธิบายว่าความจริงบางส่วนนั้นเป็นความจริงทั้งหมด พี่น้องครับ ในประเทศของสหภาพยุโรปผมขอลงไปในรายละเอียดสักเล็กน้อยนะครับ ในสหภาพยุโรปนั้นจริงๆแล้วนั้นมิใช่เป็นเรื่องโลกไร้พรมแดนที่ใครจะสามารถทำอะไรก็ได้ สหภาพยุโรปนั้นเป็นสหภาพทางเศรษฐกิจเขาร่วมมือกันเพื่อ สร้างพลังทางเศรษฐกิจไว้ดุลคานกับกลุ่มประเทศในสหรัฐอเมริกาเอาไว้ดุลคานกับกลุ่มใหม่ๆที่เกิดขึ้นเช่นกลุ่มบริกนะครับซึ่งเป็นตัวย่อมาจาก B คือบราซิล R ก็คือรัสเซีย I ก็คืออินเดีย C ก็คือไชน่าก็คือจีน นะครับดังนั้นเนี่ยเขามุ่งเน้นในทางเศรษฐกิจ โดยที่เขาให้สิทธิเสรีภาพของประชาชนเนี่ยสี่ประการ สามสี่ประการด้วยกัน ประการแรกครับคือประชาชนในยุโรปเนี่ยมีสิทธิสิทธิเสรีภาพในการทำงานในประเทศมวลสมาชิกอื่นๆได้ ทำงานในฐานะเป็นลูกจ้างบริษัท ประการที่สอง ประชาชนในทวีปยุโรปนั้นเนี่ยสามารถ เป็นเจ้าของกิจการที่ตั้งอยู่ในประเทศอื่นได้ ประการต่อมาครับ การเคลื่อนย้ายเงินในสหภาพยุโรปนั้นต้องเป็นไปโดยเสรี นะครับแล้วก็ประชาชนเนี่ยสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้โดยไม่ถูกขัดขวาง เขากำหนดกรอบมาเท่านี้ครับพี่น้องแต่การที่เขากำหนดกรอบมาเท่านี้แล้วนักวิชาการเฮงซวยนำโดยนายชาญวิทย์เกษตรศิรินั้นเนี่ย นะครับได้เอาความจริงตรงนี้เนี่ยมาพูดบิดเบือน เพราะอะไรครับสิทธิคำว่าไร้พรมแดนมันกินความถึงเฉพาะสิทธิเสรีภาพของประชาชน สี่ห้า ประการนี้ แต่สิทธิเสรีภาพนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ เรื่องเขตแดนต้องแน่นอนต้องชัดเจนครับพี่น้อง สมมุติว่าผมเป็นนายทุนจากประเทศโปแลนด์ ผมต้องการไปลงทุนในประเทศฝรั่งเศส ผมจะไปซื้อที่ดินในประเทศฝรั่งเศส ผมก็ต้องไปติดต่อสำนักงานที่ดินของฝรั่งเศส สำนักงานที่ดินของฝรั่งเศสก็ต้องมีโฉนดที่ดินแสดงว่าผืนดินตรงนั้นเป็นของประเทศฝรั่งเศส ถ้าเรื่องที่ดินมันชัดเจนหมดแล้ว มีการปักปันเขตแดนชัดเจนหมดแล้วมีการบ่งบอกว่า ผลประโยชน์ทรัพยากรในที่ดินบริเวณนั้นบริเวณนี้เป็นของใคร ประชากรในประเทศยุโรปก็สามารถเข้าไปหาประโยชน์ได้แต่การหาประโยชน์นั้นมิใช่เป็นดังที่นักวิชาการ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านพยายามบิดเบือนคือบอกว่าโลกนี้เป็นโลกที่ไร้พรมแดน โลกนี้ไม่มีพรมแดนแล้วซึ่งเป็นการไร้จริยธรรมของนักวิชาการอย่างยิ่งครับพี่น้อง นี่คือความพยายามครับพี่น้องในการสลายการชุมนุมโดยใช้วาทกรรมทางวิชาการ สร้างวาทกรรมที่พยายามสร้างให้เหนือขึ้นไป จากที่พันธมิตรนำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงถีบเราลงมาแล้วบอกว่าศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมปองสุจริตกุลท่านอาจารย์เทพมนตรีลิมปะพยอมท่านอาจารย์พันเทพปัวพงพันธ์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้นะครับรวมถึงนักวิชาการอีกหลายคนนั้นเป็นพวกไดโนเสาร์ตกยุค นี่คือ การสลายการชุมนุมทางความคิดที่เขาพยายามทำ แล้วที่ผ่านมาเขาทำสำเร็จไหมครับพี่น้อง เขาทำไม่สำเร็จ และในเนื้อในนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นความอัปรีทางวิชาการครับพี่น้อง เอาความจริงบางอย่างมาพูดตัดต่อความจริง พฤติกรรมนี้เนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยคงไปติดมาจากการชุมนุมของพวกเสื้อแดง พี่น้องเสื้อแดงทั้งหลายเนี่ยที่เป็นประชาชนผมเข้าใจครับในความบริสุทธิ์ ทางจิตวิญญาณของท่าน ในความทนไม่ได้กับระบบที่มีการกดขี่ข่มเหงทั้งโครงสร้างทางการเมืองโครงสร้างของรัฐราชการโครงสร้างของระบบอุปถัมภ์โครงสร้างของระบบเส้นสาย เขาก็ไม่มีทางออกและก็ตกเป็นเครื่องมือของนักบิดเบือนทั้งหลายบางคนก็เติบโตมาจากสภาโจ๊กก็มีบางคนก็เติบโตมาจากนักเคลื่อนไหวกิจกรรมในมหาวิทยาลัยรามคำแหงก็มีบางคนก็เป็นนักการเมืองที่หมดสภาพทางการเมืองไปแล้วแต่พยายามหาเงินเพื่อกลับมามีอำนาจทางการเมืองต่อไปผมคิดว่ารัฐบาลและนักวิชาการเหล่านี้นะครับคงจะไปติดโรคระบาดมาจากพวกนี้ครับพี่น้อง พี่น้องครับ ปัญหาเรื่องเขตแดนนั้นเนี่ย เป็นปัญหาที่สำคัญเราจึงร่วมต่อสู้ และเป็นประเด็นแม้ว่ามันจะเป็นประเด็นเพียงประเด็นเดียวก็ตาม แต่ประเด็นนี้เพียงประเด็นเดียวเนี่ย มันได้สะท้อนถึงความไร้ประสิทธิภาพในการบริหารจัดการปัญหาของรัฐบาลในทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมา พี่น้องครับเมื่อเช้านี้ผมฟังข่าว นายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะประกาศด้วยเสียงและหน้าตาอันหล่อเหลาอีกแล้วครับว่าถ้าเกิดเหตุแผ่นดินไหวในประเทศไทย ประเทศไทยพร้อมรับมือครับพี่น้อง เท่อีกแล้วพี่น้องครับนายกคนนี้นะครับพี่น้องจำได้ไหมครับสมัยเกิดอุทกภัยในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา การจัดการปัญหาของรัฐบาลนั้นเนี่ย เข้าขั้นใช้ไม่ได้นะครับเกิดฮีโร่คนใหม่ก็คือคุณสรยุทธสุทัศนจินดานะครับยังทำงานดีกว่า นะครับดังนั้นท่านไม่ต้องมาคุยหรอกครับ อย่างประเทศที่เขามีการบริหารจัดการที่ดีประเทศที่มีการเมืองที่ดีจะนำไปสู่การบริหารจัดการปัญหาที่ดีเพราะอะไรครับเพราะนักการเมือง ในประเทศที่มีความซื่อสัตย์ยุติธรรม วันๆเขาจะคิดแต่เรื่องที่มันบรรเจิดครับคิดแต่เรื่องที่มันเจริญคิดแต่เรื่องที่มันเป็นบุญเป็นกุศลกับประเทศนี้ แต่กับประเทศที่มันจันไร นะครับประเทศที่มีนักการเมืองจันไรเนี่ยวันๆมันจะไม่คิดเรื่องที่เป็นประโยชน์มันจะไม่คิดเรื่องพัฒนาระบบจราจรรถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูงให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับคิดเรื่องการป้องกันอุทกภัยการอะไรถ้าวันๆมันคิดเรื่องนี้เนี่ยประเทศเจริญไปแล้ว แต่วันๆมันคิดเหมือนกันครับโครงการเหล่านี้แต่มันคิดว่ากูจะหักเปอร์เซ็นต์ยังไงกูจะระดมทุนยังไง นะครับอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยผมไปเรียนหนังสือที่ต่างประเทศเนี่ย เรียนกันมาเนี่ยฝรั่งเนี่ยผมไม่ค่อยกลัว แต่ผมยอมแพ้คนญี่ปุ่น คนจีนคนเกาหลี นะครับเนื่องจากประชากรเนี่ยเขามีระเบียบวินัยการบริหารจัดการประเทศเขาดีประเทศไทยแหละครับถ้าโดน แผ่นดินไหวเก้าริกเตอร์ กรุงเทพระเนระนาดตายเป็นหลายแสนแน่นอน นะครับถ้าโดนคลื่นยักษ์สึนามิแบบในญี่ปุ่น นะครับ ตายกันเป็นล้านแน่นอน ดีว่าประเทศเรานั้นเนี่ยไม่มีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เท่านั้น นะครับ นี่คือคุณูปการชนิดเดียวของนักการเมืองเฮงซวยคือมันไม่สามารถคิดสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ได้ มันก็เลยรอดตัวไปจากความห่วยของนักการเมือง นะครับ ดังนั้นครับนายกอภิสิทธิ์ครับท่านอย่ามาคุยโม้เลยครับผมเบื่อที่จะฟังแล้ว นายกอภิสิทธิ์เนี่ยผมเปรียบเทียบง่ายๆสมมุติว่านายกอภิสิทธิ์เป็นร้านอาหารโฆษณาดีมาก อาหารดีดนตรีเพราะข้าวอร่อยพอไปนั่ง นายกอภิสิทธิ์ก็จะบอกว่าวันนี้ ไข่เจียวไม่มี เพราะน้ำมันไม่มี นะครับของหวานไม่มีเพราะน้ำตาลแพง นะครับข้าวหมด ไม่มีอะไรเลยแต่เขาจะมีเหตุผลชี้แจงว่าที่ข้าวหมดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เพี้ยกระโดดมันลงชาวนาไม่อาจปลูกข้าวได้ นะครับการปล่อยน้ำชลประทานไม่เพียงพอพี่น้องต้องเข้าใจนะครับ เออกูเข้าใจมึงแต่กูหิวข้าวเว้ยเฮ้ย คือเขาจะมีเหตุผลที่ดีตลอดฟังนุ่มนวลไพเราะ แต่สุดท้ายประชาชนอดอยากครับพี่น้อง ถามว่าปัญหาเรื่องเขาพระวิหารเนี่ยมันสะท้อนภาพใหญ่คืออะไรครับพี่น้อง วันนั้นผมได้พูดไปแล้วขอพูดในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับว่า การเมืองที่เฮงซวยนั้นเนี่ย มันก็จะนำไปสู่การบริหารจัดการ ที่เฮงซวยแบบบูรณาการรอบด้านในทุกๆด้าน ประเทศไทยเราครับพี่น้องเรามีรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลังการปฏิวัติเรามีรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผมสรุปให้ฟังง่ายๆรัฐธรรมนูญ สี่สิบบวกห้าสิบเนี่ย ห้าสิบเนี่ยมันไปปะผุรัฐธรรมนูญ สี่สิบ โครงสร้างหลักๆของรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ตั้งแต่เรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชน นะครับตั้งแต่เรื่องฝ่ายนิติบัญญัติบริหารตุลาการและการถ่วงดุลตั้งแต่เรื่ององค์กรอิสระ ยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ เพียงแต่รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ นั้นเนี่ยในหมวดสิทธิเสรีภาพเนี่ยก็มีการเพิ่มสิทธิเสรีภาพบางชนิดมีการจัดหมวดหมู่สิทธิเสรีภาพให้เข้าใจง่าย นะครับองค์กรนิติบัญญัติบริหารตุลาการยังเหมือนเดิมเพียงแต่ใส่เรื่องจริยธรรมทางการเมืองเข้าไปนะครับแล้วก็เพิ่มมาตรการในเรื่องการยุบพรรคการเมืองให้มีความเข้มข้นและตรวจสอบ นักการเมืองและภาคการเมืองอย่างเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ซึ่ง รัฐธรรมนูญ สี่สิบ และบวก ห้าสิบ เข้าไปเนี่ยผมเรียนให้ทราบครับพี่น้องว่า เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่พวกเราภูมิใจได้ ในเรื่องของตัวบทกฎหมาย ที่ภูมิใจได้คืออะไรครับพี่น้อง เรามีทุกอย่างที่อารยะประเทศเขามี เรามีศาลรัฐธรรมนูญแบบประเทศเยอรมนีเรามีศาลปกครองแบบประเทศฝรั่งเศสเรามีผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภาแบบประเทศสวีเดนเรามีการเมืองในระบบรัฐสภาแบบอังกฤษ เรามีหมดเลย มีทุกอย่าง เรามีโครงสร้างทางการเมือง ที่หรูหราอลังการ นะครับแต่ไอ้คนที่มันอยู่ในโครงสร้างนั้นเนี่ย มันเป็นคนที่ไร้สติปัญญา อย่าไปโทษนักการเมืองอย่างเดียวเลยครับพี่น้อง คนไทยส่วนใหญ่ เป็นส่วนหลักเลยครับพี่น้องที่ส่งเสริมให้ ระบบเฮงซวยเหล่านี้เนี่ยมันหลั่งไหลเป็นน้ำเน่าเข้าไปอยู่ในโครงสร้างต่างๆต่างจังหวัดเนี่ยพี่น้องสมมุติพี่น้อง อยากจะลงสมัครรับเลือกตั้งพี่น้องจะต้องเผชิญหน้ากับอะไร กำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่ เรียกเงิน พี่น้องจะต้องเผชิญหน้ากับงานมงคลสมรส ที่จะต้องไปสวัสดีครับ ซองเนี่ยถ้าพี่น้องใส่สองร้อยบาทมันก็ด่า ต้องใส่สองพันสามพันถึงจะได้ดูหน้าใหญ่กว่าเขา เฮ้ยใส่สองร้อยมึงจะมาเป็นสสได้ไงวะ นะมันเป็นอย่างนี้นะครับงานบวชงานแต่งงาน โกนจุกงานอะไรสารพัดงานขึ้นบ้านใหม่ ต้องเป็นอย่างนี้ต้องไปทำอย่างนี้กีฬาสีก็ต้องซื้อถ้วยรางวัลซื้อลูกบาสซื้อลูกตะกร้อซื้อลูกแบดซื้อเน็ตนะครับทำสนามกีฬาสร้างโน่นสร้างนี่ แล้วจะเอาเงินที่ไหนล่ะครับบางทีก็เห็นใจนักการเมือง เร็วๆเหมือนกันนะครับ ก็บ้านเรามันเป็นอย่างนี้คุณอภิสิทธิ์ก็รู้ พี่น้องที่นี่ก็รู้ แต่คุณก็ยัง พูดนะครับเป็นลิเกนะแต่ก่อนก็มีชัยยามิตรชัยมีกุ้งสุธิราชเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วตอนนี้มีอภิสิทธิ์แทน จริงๆผมมองคุณแค่ในระนาบนั้นแหละ ผมไม่อะไรมากหรอกเพราะว่าผมรู้คุณเป็นคนไม่จริง นะครับคุณเป็นคนไม่จริงนะครับถ้าผมว่าถ้าคุณใส่ชุดลิเกเนี่ยผมอยากเห็นนะคงคงหล่อนะ ไอ้เรื่องความหล่อเนี่ยผมผมยอมรับนะครับแต่เมื่อกี้สวนกับพี่ตัวเนี่ยผมว่าพี่ตัวเท่กว่าเยอะนะฮะ ประเทศเรามันเป็นอย่างนี้ พี่น้องดูง่ายๆนะ พอต้นทาน มันเป็นแบบนี้องค์กรใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งเนี่ยเละ สภาก็เละพี่น้องเห็นไหม สภาโจ๊กนะคนพอคนไหนปราศัยฝ่ายค้านมันก็เล่ไปอยู่ข้างหลัง พออีกคนปราศัยไอ้กลุ่มเดิมก็ไปทำเป็นวอลเปเปอร์นะฮะ อยู่อย่างนั้น อะไรอ่ะ เป็นคนหรือเปล่า มึงทำเหี้ยอะไรกัน ในสภาเนี่ยมึงทำอะไรกัน ก่อนเข้าสภาเนี่ยมี รูปของรูปปั้นนะครับผมก็เรียกภาษา ไม่ถูกนะครับพระบรมมาสาธิสลักษณ์หรืออะไรเนี่ยฮะของรัชกาลที่เจ็ด แล้วมึงเข้าไปในสภามึงผ่านรูปอันนี้แล้วมึงเข้าไปทำอะไรในสภา ไปนั่งอยู่ข้างหลังฉากอยากจะพูดอะไรก็พูดพูดคำหยาบคายสติปัญญาไม่เคยฝึกกันเลยเหรอ เนี่ย อะไรที่ผ่านการเลือกตั้งพี่น้องดู สภาก็เละ รัฐบาลก็เละ นะครับไอ้คนไหน ไม่โดนห้ามห้าปีมันก็ไปตั้งทีมฟุตบอล สนามมันก็ไปเอาไอโมบายมาสร้างสนามไอโมบายพี่น้องไอโมบายนี่มันไม่ใช่บริษัทเอกชนนะ ไอโมบายเนี่ยเป็นบริษัทถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นบริษัทลูกของ ที โอ ที นะ แต่มาจัดตั้งในรูปบริษัทมันก็คือรัฐวิสาหกิจและสันดานนักการเมืองคืออะไร พอกูไม่ได้เล่นการเมืองกูก็ใช้อิทธิพล สั่งเข้าไปในรัฐวิสาหกิจแล้ววิสาหกิจเงินมันเยอะไงฮะ ก็เอามามาเป็นสปอนเซอร์ให้หน่อยให้บอร์ดอนุมัติ เอาสร้างไปสนามร้อยล้าน มีกองเชียร์แฟนคลับนะฮะ สนองกิเลสโคตรพ่อโคตรแม่มันเข้าไป บ้านเมืองนี้มีไว้สนองกิเลสพวกมึงอ่ะ มีอยู่เท่านี้ ผมนั่งคุยกับบรรดาเพื่อนๆนะที่เรียนธรรมศาสตร์เป็นคนรุ่นใหม่ๆเนี่ย พวกนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับ ไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานหมดแล้ว เข้าป่าเข้าเขากันหมดแล้วเหลือผมมานั่งบ้าอยู่คนเดียว นะครับพอคุยกับเพื่อน เฮ้ยมึงปงซะเหอะ บ้านเมืองมันก็เหี้ยอย่างนี้แหละ คนที่เขามีสติปัญญาเนี่ยเขาหนีเข้าป่าหมด นะครับเขาเรียกผีป่าวิ่งมาสิงเมืองนะครับ ผีเมืองก็ออกไปอยู่ป่า มันเป็นอย่างนี้ นะครับสภามันก็เละรัฐบาลมันก็เละ ในมหาไทยก็โยกย้ายข้ามกันนะครับจนสิงห์ดำสิงห์แดงธรรมศาสตร์จุฬาเนี่ยเขาไม่เหลือศักดิ์ศรีกันแล้ว สายปกครองก็เละ แล้วฝ่ายตุลาการพี่น้องดูนะครับถ้าเป็นศาลที่เกี่ยวข้องว่าจะต้องมีการสรรหาโดยสภาวุฒิสภาเมื่อไหร่ศาลนั้นเจ๊งทันที แต่ถ้าเป็นศาลยุติธรรมเนี่ยศาลอาญาศาลแพ่งเนี่ยยังเชื่อถือได้เพราะอะไรเพราะเป็นสถาบันที่ตั้งมา จะเป็นร้อยปีนะครับโดยพระบิดากฎหมายไทยก็คือกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ซึ่งเป็นพระโอรสพระราชโอรสของ ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ใช้ระบบสอบคัดเลือกตามคุณวุฒิคนสอบเข้าได้จะต้องเป็นเนติบัณฑิตนะครับถึงจะไปเป็นผู้พิพากษาได้ พอผ่านด้วยความรู้ความสามารถเนี่ยองค์กรนั้นจะค่อนข้างนิ่งเพราะมีการคัดแล้ว แต่ถ้าให้พวกเฮี้ยๆมันคัดเมื่อไหร่พี่น้อง องค์กรอิสระทั้งหลายพี่น้องไปดู เละหมด เพราะอะไรครับเพราะต้นทานมันมาจากวัฒนธรรมอัปรีของคนไทย นะครับบ้านเมืองมันถึงเป็นอย่างนี้ ดังนั้นนายกอภิสิทธิ์คุณไม่ต้องมาพูดคุณมันไม่ต้องมาสร้างความหวังอะไรหรอกครับ ประชาชนเขารู้ครับว่ามันเป็นยังไง คุณพูดมันก็เพราะดีนะครับแม่ยกเขาก็ปลาบปลื้มยินดีว่าคุณมาแทนที่ชัยยามิตรชัยกับกุ้งสุธิราชนะครับหรือเป็นพวกเดอะสตาร์อะไรก็ตามแต่ แต่ขอคนจริงๆนะครับพี่น้อง เอาให้มันจริงๆเนี่ย หาไม่มี หามีไม่ นะครับนี่โครงสร้างทางการเมืองเป็นแบบนี้ พอโครงสร้างทางการเมืองแบบนี้เนี่ยบริหารน้ำท่วมแม่งก็เฮงซวย บริหารในพวก ชุมนุมมีอาวุธมีถังแก๊สมีระเบิดก็เฮงซวยไอ้คนชุมนุมสงบแม่งจะสลายมึงบ้าหรือเปล่า ก็เพราะมันเป็นระบบเพี้ยนๆมันก็ทำอะไรเพี้ยนพี่น้อง ต้นมะม่วงมันก็ต้องออกลูกเป็นต้นมะม่วง ต้นหมามุ้ยมันก็ต้องออกเป็นหมามุ้ย ไอ้การเมืองไทยเนี่ย มันเป็นหมามุ้ยต้นมันเป็นหมามุ้ยมันจะให้ออกเป็นมะม่วงมันเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องมีพฤติกรรมเหี้ยๆอย่างเงี้ยแหละครับพี่น้อง มันก็ต้องยอมรับกันไปนี่ไงครับความจริง เราก็ต้องละโทสะความยึดติด ไอ้ที่อยากเห็นประเทศดีก็ต้องปล่อยวางมันไป บางทีผมเหนื่อยๆผมก็ประเทศนี้ไม่ใช่ของกู นะครับก็มีบ้างมันจะได้ผ่อนคลายตัวเองไปบ้างไม่งั้นเดี๋ยวโทสะกำเริบ แต่พอปล่อยวางได้เดี๋ยวหน้าตามันก็ผ่องใสนะครับมันก็มีแรงพอมีแรงเดี๋ยวก็มาขึ้นเวทีใหม่ นะครับก็วนเวียนไปอย่างนี้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยพี่น้องดูง่ายๆครับ ถ้ามองไปถึงรากเหง้าเนี่ยหมามุ้ยมันก็ต้องออกเป็นหมามุ้ยตำแยมันก็ออกเป็นตำแย วันนี้ก็ประกาศบอกหลายวันก็ประกาศบอกว่าพันธมิตรไม่เป็นประชาธิปไตยมันไม่เป็นประชาธิปไตยตรงไหนวะ ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยแต่ก่อนก็พูดดีก็เดี๋ยวนี้ไม่พูดอย่างเดิมพูดอย่างเดิมก็ไม่มีใครด่าหรอกเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไร นะครับดูก็รู้ว่าคุณเพี้ยน พอระบบเราเป็นอย่างนี้จะไปเอาอะไรล่ะครับพี่น้องรถไฟตกรางมีอยู่ช่วงรถไฟตกรางเดี๋ยวนี้มันก็ปล่อยวิ่งเหมือนเดิม มันก็ไม่ทำอะไร นะครับก็มันไม่ได้เกิดเป็นพวกทำงานรถไฟไม่ได้วิ่งรถไฟนี่ ก็มันเกิดในตระกูลสูงของมันนี่ มันจะไปสนใจอะไรล่ะ ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเมื่อบ้านเมืองมันรากเหง้ามันเป็นแบบนี้จะไปเอาอะไรอะนะบางทีผมก็คิดว่าเฮ้ยพวกเรานี่แม่งบ้าหรือเปล่าวะ นะครับท้ายที่สุดนะครับ บางทีผมก็คิดเหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยบ้า มันจะมาเรียกร้องอะไร จะมาให้หมามุ้ยมันออกต้นเป็นมะม่วงก็ไม่ได้ แต่บางทีครับพี่น้องการต่อสู้เนี่ย มันต่อสู้เพื่อจิตใจของตนเอง มันต่อสู้เพื่ออะไร เพื่อปลดเปลื้องความเห็นแก่ตัวของตัวเองมันต่อสู้เพื่อการเสียสละเพื่อคนยากคนจน สิ่งที่ได้รับครับพี่น้องคืออะไรเรามีใจอย่างเสือครับพี่น้อง เราอดเราก็อดอย่างเสือเราไม่ได้อิ่มอย่างหมา เราอาจจะไม่ได้มีเงินเยอะแต่เราเดินยืดอก นะครับ สบายใจ หลับก็สบายตื่นก็สบายเพราะกูไม่กลัวใคร เพราะกูยืนหยัดในความถูกต้องเพราะกูยืนหยัดในศีลในธรรม เพราะกูยืนหยัดในการเสียสละ นะครับท้ายที่สุดครับพี่น้องสลายก็สลายไปเดี๋ยวก็มารวมกันใหม่ใช่ไหมพี่น้อง ไอ้เรื่องแค่นี้กระจอกมากนะครับ นะครับสุดท้ายครับพี่น้องขอให้พี่น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ยืดยืดมันออกไปทำใจให้สบายมาเราก็เดินหนีไปไม่ให้เราบาดเจ็บนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเจอกันใหม่นะครับขอบพระคุณครับพี่น้องสวัสดีครับ